ออกหมายเหมือนเดิมครับวันนี้ ออกหมายใส่เบ็ด ใส่ตุ่มปลาไหลครับ อุปกรณ์เต็มเครื่อง เบ็ดอยู่ข้างในครับ เต็ม ซอน ฝากติดตามผลงานพานโอ๊ต หากินแบบบ้านๆ เหมือนกัน ซอนครับ หมายครับวันนี้ ชมกันครับ ประเดิมหลังแรกครับ นี่ ทำงานจังซี่ได้ไหม ชีวิตเฮา เบ็ด ถ้ารับชมกันเลยครับ ตอนยาม หลังแรกก็มีไซแล้วครับ เห็นบ่ ได้บ่เนาะ วานสิบ่ได้ มีไซอยู่ครับ มีไซอยู่ สวยอยู่นะ เก็บก่อนครับ โอ้ ยามมาหลายเติบแล้วครับ บ่ถืก ถืกตัวเดียว มาถืกอีหยัง ถืกกบพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เห็นบ่ ถืกกบ บ่เอาดอก เอาไว้ล่อปลาค่อใหญ่ เอ้ยเนาะ ยามจนเบิดแล้วครับ โอ้ย บ่ได้เลยครับนี่ เบิ่ง ได้ปลาค่อตัวเดียว นี่จิ้งหรีดหล่อนทุกหลัง โอ้ ตาย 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 เมื่อยเลยครับ หล่อนทุกหลัง เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งรอบสองครับ เดี๋ยวจะพาไปยามปลาไหลเบิ่งอีกครับ ย่างกลับมาหันในฮอดได้พี่น้อง เห็นอีปู โอ้ย หล่อนทุกหลังมันย้อนแบบนี้ติ โอ้ย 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 กำจัดมันก่อนครับ เดี๋ยวพามายกเบิ่งครับ ปลาไหลเฮา บั้งปลาไหล ตุ่มปลาไหลซั่นดอก ถืกบ่ มีให้บ่นี่ โอ้ย ถืกแต่อีปู ถืกมันกับเต่าอีปูครับ โอ้ย ตาย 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 โอ้ย แนวกินก็บ่ได้แล้วครับ
นี่ สะออนมันอย่างคัก โอ้
ครับ แนวกินก็สิได้ต้มปลานี่ละ บาดนี้ ต้มปลาก็ตัวเดียวละพี่น้องเอ้ย ดีนะ มีข้องอะ ได้หาบักหอย สิก้อยบักหอยตัวเฮา มื้อนี้ ก้อยบักหอย ต้มปลา ยามเบ็ดมาแล้วรอบหนึ่ง โอ้ย บ่คือพี่น้องเอ้ย หล่อนคักหล่อนเนี่ย เงี้ยจิ้งหรีดเฮา เฮ็ดเส้นคักวะ โอ้ ตาย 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 มาวันนี้เห็นยังได้กินแล้วครับ อันนี้ เอ้ย เป็นเนี่ย อุปกรณ์การแต่งตัวเฮา ดังไฟ หุ่ง ตำบักหุ่ง แต่ปลาบ่มีเผาดอก ได้ตัวเดียวล่ะ นี่ ใส่ผักกะแยง ใส่ผักกะแยงลงไป มันสิหอม กินเลยครับ น้ำไม่ใส่ลงไปเลย มาอยู่มากินนำกันเด้อบัดนี้ เอ้ย ครับ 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 นอนนา ยังกินละ เออ พูดแล้ว ปลาเข้าสลวย เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเช้าครับ ยามรอบเดียวเท่านั้นล่ะ เหลียวเบิ่งแล้ว แต่ก็บ่แน่รอบสอง รอติดตามเลยครับ โอ้ มื้อนี้ยามเบ็ดก็จั่งสิบ่คือแล้วครับนี่ เหลียวเบิ่งแล้ว ตาย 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 ได้ปลาค่อตัวเดียวนี่ละ เดี๋ยวมาต้มกินนี่ เบิ่งแน่ รอบสองสิไปบ่ไปดอก ขี้คร้านแล้วเว้ย ปลาบ่เคยถืกเลยครับ เหยื่อจิ้งหรีด เออ เหนื่อยเลย ยามเป็นกิโล ได้ปลาตัวเดียว ตาย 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 ได้โบกี้เดียว บ่ได้จักโบกี้เลย ได้โบกี้เดียวแล้วพี่น้อง รอบสองนี่ถ้ารอเบิ่งกันครับ จักสิไปบ่ไป นี่กับข้าวเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่หมาน เนี่ยปลาตัวเดียวละ ต้มเนี่ย แต่ผักกะแยงเนี่ย นี่ ที่เด็ด นี่ ตำบักหุ่ง ผักกะแยงอยู่ข้างนี่แหละ กินนำหมู่นี่แหละ นี่นะครับ มากินข้าวนำกันบาดนี้ โอ้ มื้อบ่หมานจั่งซี้ล่ะ มื้อหมานก็สิได้เบิ่งปลา มื้อนี้ก็บ่หมานเนาะ จักสิว่าจั่งใด มื้อบ่ได้ครับ
ดีตัวมีแนว
มาบัดนี้ มาอยู่มากินนำกันนะครับ โอ้ย นี่แหละ ต้มปลาก็ได้แต่ปูจ้ะ ตัวนึงที่เห็นนั่นแหละ ตำบักหุ่ง ก้อยหอย มาครับ รอลุ้นมื้ออื่นเช้าพุ้นละบัดนี้ กูมาได้หลายหลังแล้วครับ ตอนเช้า คืนนี้ยามรอบเดียว โอ้ บ่ไหว ร้อน มีอาการนะ มีอาการ มีปลาเขางุ้มเลยครับ อยู่บ่ อึ๊บ โอ้ อยู่ อยู่ โอ้ สอนปอกพี่น้อง ใส่ปนน้อยหนึ่งดอก ถืกบ่น้อพี่น้อง มาลุ้นด้วยกัน โอ้ คือมันจะปูเต็มอยู่เลย ปูน้อย โอ้ ตัวหนึ่งพี่น้อง แจ๋ว ตรงนี้กันครับ อันนี้ก็มีปูอีกแล้ว โอ้ หลังนี้ครับ ถูกไหม ถูกไม่โดน โดนไม่โดน แปวแววแววแวว ถืกแต่ปูครับ ไปต่อ ตุ้มล่มพี่น้องหลังนี่ อิหยังวะ ตุ้มล่ม อาการยังไงเนาะ คือล่มจังซี่ คือล่มได้ เอ้า ตัวหนึ่งครับ หนึ่งรอด อ๋อ กะปูครับ ไป หลังต่อไป โอ้ เดี๋ยวหลังต่อไปไว้นี่ก่อนครับ อีกหลังหนึ่ง ถืกปูหลายแท้ เอ้า โอ้ นี่แต่ปูน้อยครับ โอ้ ไป โอ้ ได้หลายแล้วครับ คือยังไง เจียว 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 กะปูน้อยครับ ไป ไป ไปใส่เบิด เออ ไม่โดน ไป นี่ครับ โอ้ย บ่ถืกแล้วครับ โอ้ หลอดหนึ่ง เอา นี่ บูกี้ อ๋อ บ่ถืกครับเว้ย นี่อย่างจังไร ได้บูกี้เดียว นี่อีก มาเด้อปูเอ้ย มันถืกใช่ไหม ถืกอย่างนี้เลย เงียบกริบ ฮอดบ้านฮอดซ่องแล้วพี่น้องเอ้ย แบตโทรศัพท์ก็สิเบิด ถ่านเบิด โอ้ นี่ละ ปลาไหลได้ เบิ่งตุ้ม โอ้ บ่สมเลยพี่น้องเอ้ย 32 หลัง ปลาก็บ่ได้ ได้แต่ปู เบิ่งอีปูเขา เออ เอา ก็ยังดีได้ปู เดี๋ยวปลาไหล ฝากผลงานแหน่เด้อครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็เพียงไว้ส่ำนี้แหละครับ